ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง ฉันติดเกาะอยู่คนเดียว ตามคำขอนะคะ โอเค ถ้าอยากไปชมกันยังคะ อยากไปชมกันยังคะ ถ้าอยากไปชมก็ไปดูกันเลยค่ะ โอ้ยตื่นอาบน้ำดีกว่า วันนี้ฉันไปเกาะไหนดีเนาะ ฉันว่าจะไปเที่ยวไปเกาะดีกว่า จะไปหาสมบัติ หาสมบัติ ให้เจอ ฉันอยากได้สมบัติ ฉันจะไปเอาที่เกาะ อืม ได้ข่าวว่าเกาะนั้นน่ะ มันมี มันมี เอ่อ สมบัติอยู่เยอะ อ่ะ ฉันอาบน้ำก่อนแล้วกัน อาบดีกว่า ห้านาทีผ่านไป เสร็จแล้ว ไปใส่ชุดดีกว่า รีบวิ่ง ก่อนที่เขาจะมาเห็น โอเค ใส่ชุด เอ่ม เตรียมชุดไปก็ได้ ยังไงก็แล้วแต่ อ่ะ ใส่ชุดเสร็จแล้ว เตรียมของหรืออาหาร ไปกินดีกว่า เดี๋ยวไปเอากระเป๋าก่อน กระเป๋าอยู่ในตู้นั้นแน่เลย กระเป๋าแล้วไปซื้ออาหาร กระเป๋านี้ดีกว่า จะได้ใส่ของได้ เดี๋ยว พาเงินไปสักหมื่นกว่า อืม ฉันเก็บสะสมมาตั้งนานแล้ว เย้ แต่ฉันจะเอาไปใส่ขนม ไปที่เกาะอะไรดีเนาะ เอิม เกาะอะไรก็ได้เนี่ย บ้านฉันก็อยู่ใกล้ทะเลด้วยอ่ะ เดี๋ยวฉันก็ขี่รถจักรยานไปก็ได้ อยู่ใกล้ทะเลเอง กระเป๋านี่ก็ เอ็มถือไว้นี่แหละ <coughs> ก็ไปซื้ออาหารกิน ซื้ออาหารใส่ ซื้ออาหารก่อน นี่ไงเจอแล้วร้านอาหาร เอ้ย ไม่ใช่ร้านอาหารสิร้านขนม เอาตัวรอด เฮ้ย ซื้อข้าวไปดีกว่า อันนี้ สอง สาม ซื้อมาให้หมดเลย เอิ่ม ทีละกล่องปุ๊บ กลับด้วยกลับด้วย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวญี่ปุ่น อ่า เพิ่มกระป๋องไปสามกระป๋อง ข้าวไข่เจียว หยิบมาสามกล่องเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย นมเหรอ แป้งหรือนม แป้งแน่เลย ไม่เอา ไม่เอาแป้ง ฉันไม่ทำอาหาร กระป๋อง ขนมขนมด้วยช็อกโกแลต คิทแคท เออ อะไรซื้อมาเลย นม ซื้อมาให้หมดสามกล่องเลย กระป๋อง ซื้อมาให้หมดเลย อย่างละกล่อง อย่างกระป๋อง อย่างละขวด อุ้ยซื้อเค้กไปด้วยดีกว่า อย่างละกล่องเลย ในข้าวข้าวมัด เออ ปุ๊บ ซื้อไป ซื้อ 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 โอเค ไปจ่ายตังค์ดีกว่า อ่า จ่ายตังค์เลยค่ะ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้ห้าร้อยบาท อันนี้ร้อยยี่สิบ อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้หนึ่งร้อยบาท อันนี้ห้าร้อย อันนี้ห้าร้อย อันนี้ร้อยห้าสิบบาท อันนี้หนึ่งร้อย อันนี้สองร้อย อันนี้ร้อยแปดสิบ คุณซื้อมาเยอะเกินค่ะ เยอะเกินไปเหรอ ก็ดูกระเป๋าคุณสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ โอ้โห เต็มจริงด้วย อ่ะไม่เป็นไรค่ะ คุณเอาไปกลับเองเลยค่ะ ไปดีกว่า แต่ก็ได้ดี ไม่เป็นไรหรอก ไม่ว่าอะไรเลย ไปเกาะเลยดีกว่า เตรียมชุดไปแล้ว ขี่เรือ ฉันเตรียมจะไปแล้ว ขับรถไปดีกว่าไปที่เกาะ ฉันจะไปที่เกาะให้เต็มที่สนุกคนเดียวไปเลย เฮ้ยตอนนี้ฉันก็ถึงเกาะแล้ว ถึงเกาะแล้ว ฉันนั่งกินอาหารหรืออะไรก็ได้ แต่ อะไรดังขึ้นอ่ะ เดี๋ยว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  ต้องหา ในโทรศัพท์ฉัน เฮ้ย มีคนติดเกาะด้วยเหรอ แต่ไหนไหนไหน ก็น่าจะจมน้ำไปหมดแล้วแหละเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ ฉันติดเกาะด้วยเลยเนี่ยอ้าช่วยด้วยช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยไม่มีทางออกไปไหนไม่ได้แล้ว ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย อ้าฉันติดเกาะนะเนี่ย ไม่นุสบานก็เพิ่งสร้างยังไม่ได้เลยสีก็ติดอยู่อีก โอ๊ย ไปไม่ได้อ่ะ อุ้ยหรือว่าฉันต้องว่ายน้ำไป อ่าว่ายแค่เป็น นิดเดียวเอง โอ้ไปตรงนู้น อืมไม่น่ามาเลยคนเดียวอ่ะ โอ้ยฉันว่ายไปไม่ถึงหรอกโอ้ยแป๊บเดียวฉันก็จมแล้ว ว่ายแป๊บเดียวฉันก็จม ตรงนี้ก็ลึกเกินไป ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า อ้าจะตกไหมเนี่ย โอ้ยแช่น้ำสักนิดนึงดีกว่าจะได้หายใจออก อีอุ อุ้ยบุบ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  โอ้ยที่เดิมเลยที่เดิม อ้าจะตกจะตก อ้า ขึ้นไม่ได้เอ้ยฉันติดเกาะเอ้ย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 เดินไม่ได้ด้วยมันติดโอ้ยน้ำลึกเกินไปฉันฝึก โอ้ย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 ฉันไว้ได้แล้ว ของเปียกหมดแล้วโอ้ย ขนมหล่นอะไรหมดแล้ว เฮ้ยขึ้นไปใหม่ก็ได้ โอ้ย ขึ้นไปใหม่ ในที่สุด ฉันก็ขึ้นมาได้สักที แต่ฉันก็ติดเกาะอยู่ดีอ่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอ้าย อือหือไม่กล้าแล้วดูสิอือไม่ ฟี โอ๊ย โอ๊ยติดเกาะอยู่นี่ตลอดเลยเหรอเนี่ย ช่วยด้วยค่ะฉันติดเกาะช่วยด้วย ช่วยด้วย ติดเกาะออกไปไหนไม่ได้แล้ว อ่านะคะเป็นไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยตามคำขอนะคะทุกคนที่ขอมา ช่วยด้วย นี่นะคะ สนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ